Good morning ว้าว มาถึงฉันพกแดดมาด้วย นี่ค่ะ นี่เราก็มา holiday กันที่ตุรกีนะคะ Marmaris ทุกอย่างก็ วันนี้เราพาแดดมาด้วยนะ เพราะว่าพ่อแม่สามีมาก่อนสองวันฝนตก เออเรามากับเรามากับโชคมากเลยนะคะ แดดออก นี่เราก็เลยแบบว่าทานอาหารเช้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยว่าจะเดินออกมาลาดตระเวนนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ แมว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 โอ้บรรยากาศดีสุดๆนะคะ ร้อน ร้อนแห้งเลย วงเวียนปาโลมา
You work?
Try now.
I know you. Are you TikTok?
Ah,
Your name
perfect beer. Cheers. Holiday start. Cheers.
Hello, Baldy. I like your hair.
Oh, lovely day, sunshine and beer. Oh, I love the side. ชอบหมู่บ้านเขามากเลยนะ บรรยากาศดีเวอร์ สวยเหมาะกับมาเที่ยวนะ แถมคนไทยไม่ต้องใช้วีซ่าด้วย เข้ามาได้เลยจ้า เบียร์เบอร์ก็ไม่แพงมากนะ โอ้ สวยมาก บรรยากาศดีสุดๆเลยอะเมืองเขาสะอาดมากเลยนะคะ ที่ตุรกี อยากให้มาลองนะคะ ว้าว ร้อนเหมือนเมืองไทยเลย น่าจะร้อนกว่าร้อนไหม้กว่านะคะ อย่างเมืองไทยร้อนแต่ร้อนไม่อบอ้าวไม่ร้อนไหม้นะที่ตุรกีถ้าเดินอะร้อนไหม้ร้อนอบอ้าวนะคะ สิ่งหนึ่งที่เมืองไทยน่าทำตามมากเลยนะคะ ที่ปั่นถนนสำหรับปั่นจักรยานใหญ่โตมาก โออาเวอร์ ดีไม่ไหว เยอะมาก ดูไม่กลัวด้วยเด้อคนเดิน <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราเนาะมันต้องบินหนีใช่ไหมนี่เขาไม่กลัวเลยนะ เป็นแบบเจ้าถิ่นเวอร์ เอาเฮ้ย บินให้ดูหน่อย <laughs> Finally เราก็มาถึงแล้ว Marmaris นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ basic เหมือนทั่วๆไปนะว่าถ้ามาแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้เขาก็จะมี boat trip นะคะ ที่จะเป็นพวกเรือโจรสลัดเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราขึ้นไปชมวิวนั่งชมวิวแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เป็น basic ทั่วๆไป แต่ว่าก็สวยมากๆเลยนะ เราโชคดีกับบรรยากาศเนาะ
I've got one booked for Sunday, mate. Oh, I can't remember. Me, me, uh, my mother, it called it.
You're not looking that old for it.
Uh,
<laughs>
can't remember. Uh,
Lazy Day or Friday?
I don't know. I'll tell you.
ถ้าถามถึงเรือที่ชอบที่สุดนะ เล็กจะชอบเรือโจรสลัดที่สุดนะคะ มันดูมีมนต์ขลังมีเสน่ห์นะคะ สวย ถ้าถ้าเลือกจะนั่งเรือทริปแบบนี้นะ เล็กเลือกขอเลือกนั่งตัวโจรสลัดเขาก็จะมีหลายเรือให้เลือกหลายแบบ Davy Jones <laughs> เจ้าปลาหมึกยักษ์ชอบชอบในความสวยธรรมชาตินะ สวยมาก
Okay, let me check it.
ว้าว
That's the one we're on. Sunday, Donatella.
อ๋อ
Maybe that.
nice สวยมาก I like them นะ little little but nice จริงๆอ่ะมันเป็นแบบที่ที่เหมาะกับคนไทย holiday มากเลยนะ ราคาไม่แรงแล้วอย่างเล็กมาเนี่ยเล็กมาแบบว่าทุกอย่างมันเป็นแบบจ่ายเหมารวมทั้งที่พักอาหารการกินดื่มฟรีนะคะ แต่เล็กมากับกรุ๊ปครอบครัวเนาะแต่ถ้ามาสองคนผัวเมียเล็กว่าก็เช่าแบบโรงแรมทั่วไปไม่ต้องแบบ all inclusive นะคะ ก็จะง่ายสะดวกมากกว่าเดินละเดินเที่ยวเดินชิมไปเรื่อยเนาะอย่างเล็กอะมันไม่ค่อยได้มันเป็นจำกัดอะเพราะรู้สึกว่าถ้าจะกินอะไรข้างนอก มันก็รู้สึกเสียดายนะคะ เพราะว่าเราจ่ายทุกอย่าง all inclusive มาแล้วอะก็อาจจะแวะดื่มนิดหน่อย เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะ ไม่แปลกใจทำไมโซนยุโรปถึงนิยมมานะคะ แดดดี อาหารอร่อย บรรยากาศดี ผู้คน friendly แล้วก็ service ดีนะคะ มีทุกอย่างให้ครบ แถมบินใช้เวลาบินไม่นานอย่างเล็กบินจากนิวคาสเซิลมานี่ก็ใช้เวลาบินแค่สี่ชั่วโมง มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆ night market และกับ market
Grand Bazaar.
การ Grand Bazaar
Massive.
Feyzullah abi sen valla aynı benim kafadansın.
สวยมากเลยนะคะ ถ้าเดินรอบๆตัดออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบร้านอาหารตลอดเส้นทางก็จะเป็นเรือจอดนะคะ เหมือนประมาณที่คล้ายๆท่าเทียบเรือประมาณนี้ค่ะ สวยบรรยากาศดีอ๋อโอ้อยากจะบอกว่ามันสวยมากหันไปทางไหนก็สวยนะคะ มันตรงตามฉบับฮวงจุ้ยเลยอะหลังภูเขา หน้าทะเล คือมัน อือสวยเวอร์ชอบในความตรอกเล็กซอยน้อยนะคะ
Rob Bar Street.
เล็กๆ น่ารักมากเลยอะ feel แบบ เออ เป็นซอยเล็กๆนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไร night club เนาะน่าจะเป็นคล้ายๆ walking street ถนนคนเดินตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างคือเขาปิดหมดเลยอะ่ะ มันเป็นผับทั้งสองฝั่งนะคะ ตอนกลางวันแบบเนี้ย Little Black Cat ว้าว
How much are
Ne kadar fiyatı? Yani three hundred fifty. Hı? Şefi,
<laughs>
şefimiz mi?
นี่เราก็จะลอง local เคบับเนาะ เดินเดินไม่เมื่อยก็เบียร์กับเคบับนะคะ
Dürümle ekmek arasına. Dürümle ekmek arası. Burada bunun parası lahmacun ekmek arası.
อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆผักผลไม้ฉ่ำมากอืมห้าร้อยนะ เบียร์ร้อยห้าสิบเคบับสามร้อยห้าสิบ
Ha, kebap.
นี่ดู โอ้เนื้อแน่นๆ อันนี้เป็นกระบับเนื้อนะ อืม สุดยอด โอ้บรรยากาศดีเวอร์ร้อนมาก You think how many degree today by your feeling?
Twenty-six.
อ๋อคิดว่าน่าจะ ยี่สิบหก องศานะคะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะ สามสิบ อ่ะ เพราะมันร้อนมากเลยอะอากาศดีเวอร์อากาศดีมาก
Senin iki milyonun var mı? iki milyona bu iş.
ดูเรานั่งกันอยู่ที่ผับ
Cheers, pal.
Irish Beach นะคะ มาผับแบบนี้ก็ต้องดื่ม Guinness พออากาศร้อนกับ Guinness เป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆนะคะสำหรับ Holiday Time ฝนตกน้อยๆ พรำๆนะคะตอนนี้ อยากจะบอกว่ามัน feel ดีมากๆเลยนะคะ เราเดินตอนที่ฝนตกปรอยๆแบบนี้ที่ตุรกีที่ Marmaris นะคะ คือมันเย็นสบายแบบ feel ดีมากอะ่ะ เพราะเพราะว่าตอนที่แล้วอะที่เรานั่งดื่มกันนะคะ มันมันร้อนเวอร์แล้วมันเผาไหม้แล้วเวลาฝนตกลงมานะคะ มันก็จะแบบเย็นหน่อยๆ เหมือนแบบชุ่มฉ่ำผิวเรานะคะเหมือนเติมมอยเจอไรเซอร์เข้าไปเออดีสุดๆอ๋อฝนตกทุกคนแยกย้ายนะคะ ฝนตกนกกระจอกก็ออกจากรังเลย บินโบยบินนะคะ ก็หนีฝน มันหนาวแล้วแล้วฝนมันตก <laughs> สู้ชีวิตแล้วชีวิตก็ต้องสู้ฉันกลับแล้วเนาะเออ สู้กันไปนะจ๊ะ A Pinky Pinky Man ตาพิงกี้เพนนี่เขาไม่อยากไปนอนนะจ๊ะ เขาดื้อรั้นมากเขาอยากจะไปดื่มต่อแต่ฉันอาจจะอ้วก